มา
มาค่ะคุณเอมค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ มอบดอกไม้ก่อนเลยนะคะ
เอามามอบเลยครับมอบได้เลย
แล้วก็มอบตุ๊กตาค่ะ มีความหมายนะคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ
พร้อมยังอ้าวพร้อมพร้อมหมดยังหมดนะพร้อมเลยนะ
เตรียมตัวร้องเพลง
เอาร้อง Happy Birthday เลยนะหนึ่งสองสาม Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ แล้ววันนี้เตรียมมาร้องเพลงให้ฟัง
ค่ะ
นะในวันวันเกิด แล้วฝากถึงคุณพ่อที่กลับมาด้วยพรุ่งนี้นะฮะพร้อมนะ
เต็มสองครับเต็มสองครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเริ่มเลย
บ้านเราแสนสุขใจแม้แต่อยู่ที่ไหนไม่สุขใจเหมือนบ้านเราคำว่าไทยซึ้งใจไม่ใช่ทาสเขาด้วยพระบารมีล้นเกล้าคุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ทุ่งทิพย์ฟ้าทิพย์ทองลิ้วแดดส่องสดใสงามจับใจมิใช่ฝันปวงสตรีสมเป็นสีชาติเชิดชันดอกไม้ชาติไทยยึดมันหอมทุกวันและมือลือไกลบุญนำพา กลับมาถึงถิ่นสุดกายลงจูบดินไม่ทวินอายใครหัวใจฉันใครรับฝากเอาไว้ห่างกันแสนไกลยังเก็บไว้หรือเปล่าเมฆ จ้า ฉันว่าเวใจ ขอวานหน่อยได้ไหม ลอยลงไปยังบ้านเขา จงหยุดรัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตา ไทย โยไทย ไทยโย นายกทักษิณกลับบ้านยินดีต้อนรับนายกทักษิณกลับบ้านยินดีต้อนรับนายกทักษิณกลับบ้าน
เรารัก เรารัก เรารัก
เรารัก
เรารัก เรารัก เรารัก
เพื่อไทย
เรารัก
เพื่อไทย
เรารัก
เพื่อไทย
ไทย
รักอุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊ง
เรารัก
อุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊ง
เรารักคุณเอง
แล้วก็มีคุณป้านะคะมาให้ของขวัญนะคะ